ในวันดีๆ วันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกหก ค่ะ เราอยู่ที่อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครค่ะ และที่สำคัญไฮไลท์เรามีโอกาสได้มาดูแลโดยชุด ที ดี Care นะคะ ทีมอารักขาพืชลงมาเยี่ยมชมแปลงนะคะ ให้เจ้าของบ้านแนะนำค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อเข็มจิราชุมปัญญานะคะ ที่นี่ก็บ้านอ้อมแก้วค่ะ
ค่ะ
ตำบลบ้านโพนอำเภอโพนแก้ว จังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ วันนี้ตัดสินใจเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที ดี Care นะคะ เริ่มต้นอันแรกเลยคือ
ค่ะ
ที ดี Cut ฝาแดงค่ะ แล้วก็ ที ดี Grow ฝาเขียวนะคะ ตามด้วย ที ดี Plus เป็นแบบกระปุกนะคะ เพื่อที่จะใช้รักษาแผลนะคะ ไฮไลท์ก็คือเจ้าแม่ยางนาค่ะ
อืม
ที่เพาะกล้าพันธุ์ยางนาจำหน่าย และเรามีเชื้อเห็ดค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นผลงานวิจัยของท่านอาจารย์ดรสุมิตรอธิพรหมค่ะ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ อีกห้า
ค่ะ
ลิตร แล้วไฮไลท์พระเอกของเราคือ ที ดี Soil Extra นะคะ รับไปเลยค่ะนะคะ พร้อมที่จะดูแลตั้งแต่ระบบรากลำต้นและใบให้เจริญเติบโตสวยงามค่ะ ขึ้น
อันนี้เขามากินน้ำเลี้ยงของ
จ้ะ เพื่อจะเป็นการบำรุง
ต้นไม้นะคะ
โอเคก็เสร็จขั้นตอน
เห็นบ่อยพ่อ
ทีนี้หลังจากที่สามวันผ่านไป
เห็นไหมเนี่ย
มันน่าจะออกหลายรุ่นแล้วครับตัวนี้
มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมันจะผลมาอีก
อ๋อมันมัน
ค่ะ
มันต้นไม้มันเริ่มประสานตัวเองแล้ว
ก็ใช้ตัวนี้เลยได้ ทำซ้ำทุกสาม
อ๋อ
ไอ้น้ำยางนี่คือน้ำเปรียบเทียบไอ้น้ำยางต้นไม้นี่
วันค่ะ ค่ะ ปลาไทยตัวนี้
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็เลยมากินน้ำยางมันนี่ครับ
ตัวตัวแมลงตัวแรกแผลคือตัวนี้
อ๋อ
มันโดดกินน้ำยางมันไม่ใช่มันมาไม่ใช่ตัวนี้มากินนะ
ตัวนี้ตัวแมลง มีแมลงมารบกวนค่ะ
อืมอืม
มีหนอนมีเพลี้ยมีแมลงมีไรราเนี่ยค่ะ
อืม
จะ นี่เลย ฝาเขียวแล้วก็ทาสมานแผล
อืม
ตัวนี้เรารักษารักษาเอาครับ
อืม
เราไม่รู้ว่ามันมันน่าจะฟอร์มตัวออกไปแล้วล่ะมันว่ามันตัวนี้น่าจะมีแก่นแล้วนี่มันถึงไม่ไม่เข้าลึก
อืมตัวนี้เจ็ดปี
จานนอนบัวเมียด้วย
นี่เพิ่งเรคคอร์ด
โอ้ย
อืม
ฮะ
แฝดเลยค่ะ
นะครับหนึ่งตัวอ๋อไม่ใช่ตัวเดียวกันละ
ขอแอร์ดอแฝดนะคะ อ๋อหางกับหัวมัน
เดี๋ยวเรียกว่าโอ้
ตัวใหญ่
ป้าดโทษ
โอ้แมว
ตัวใหญ่มาก
ขออนุญาต capture ให้ถือ
ตัว
อืม
นิ่งๆ
อื
อืม
ม
capture ปาทู
อืมอืมอืมเดี๋ยวกันหนึ่งสอง
capture โอ้ยดูรูปที่อยู่ค่ะนี่
อ๋อ
โอบลำต้นไว้นะคะ ไม้แดงมากดูเดี๋ยวขอ
อืม
ทาแผลก่อน
มันมันไม่ใช่แมง
ใหม่ๆ
อืม
อันนี้ที่สาเหตุมันคือไอ้ตัวนี้นี่คือสาเหตุ
ไอ้ตัวนี้
เออ
มัน
เออสาเหตุนะ
อืม
เอา
สาเหตุตัวนี้นะคะ
เขาฝังตัวอยู่
เอาไป
โอ้
ใน
เออ
ย
อาการอะไรเดี๋ยวมันจะ อาหาร
อันนี้มันอ่ามัน
ตายแล้ว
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 มัน
อืม